อ๋อพี่น้องป้องปายสวัสดีสุผู้สุคน วันนี้ยายบลพาลูกพาหลานมาเฮ็ดบุญ เฮ็ดบุญวัดพระเจ้าใหญ่อันศรีสาแลดนะคะ พี่น้อง เป็นงานประจำปีนะคะเมื่อนี้ก็เลยพากันลูกพาลูกพาหลานมา อ่าเฮ็ดสังฆทานมาปิดทองอหย่างประมาณนี้แหละพี่น้องแล้วก็พาลูกพาหลานมา อ่าเที่ยวหาอยู่หากินซื้อของกินอ่ามีชิงจงชิงจ้าเดี๋ยวก็สิพาลูกพาหลานไป เอ่อเล่นชิงช้าแล้วก็ตอนบ่ายก็สิพากันไปเลยไปหาหมออีกเพราะว่าไปหาหมอแล้วหมอยังบ่ทันได้เปิดเนาะเพิ่นก็จะเปิดประมาณเที่ยงไปหาสี่โมงแลงว่าซั่น วันนี้ยายบล
นายเว
คนหลายคักพี่น้องเอ้
ร สิ้นกาลและนานเทิน
ย อันเข้ามาในนี่จะแบบ
สาธ
ร่มรื่นและเย็นดีครับ
ุ อ่าเขามาถวายเลยจ้ะ
แต่ว่า แต่ว่าด้านโบสถ์ทางนั้นพี่น้องเอ้ยเห็นป่ะ
อ่าว่างใส่โตแล้วจะสาธ
สุดยอดเลยคนแบบว่าคนหุลายแห้ง
สาธุ
วันนี้เป็นวันแรกเนาะวันนี้เป็นมื้อแรกก็เลยแบบว่า
สาธุ อ่าสาธุ
อ่าเพิ่นได้ เปิดให้เข้าไปเฮ็ดบุญปิดทงปิดทองจังซี่นะพี่น้อง
สาธุ
ไปบัดนี้ให้บนสะพานเลาะต่อ
อ่ะ หยิบน้ำไป
เออยางเลาะต่อพี่น้อง ไม่เซลฟี่ก็บ่ได้เอามาไม่ขาตั้งกล้องก็บ่ได้เอามาเอ้า มีแต่บนเฮ็ดบุญทั้งนั้นล่ะเข้ามาในนี่ มีแต่บนเฮ็ดบุญพี่น้อง คนหลายเป็นมื้อแรก เด็กน้อยมันนั่นอยากเล่นชิงช้าเดี๋ยวจะพาเด็กน้อยไปเล่นชิงช้า แดดฮ้อนแฮง มีคุยางคุแนวเด้อเข้ามานี่ พาเด็กน้อยไปหากินนี่หยังแล้วกับ ค่ะโอทอ พี่น้องเดี๋ยวพากันไปหากินข้าวกินข้าวแล้วก็จังสิ เอาเงินให้บักนายเป่าแค้นก่อนนะ กลาเป่าแค้นเก่งเถอะลูก เอาเงินให้บักนายเป่าแค้นกันเอาเป่าโซ่จังหน่อยดู เสียงพิณแคนอีสานสัญลักษณ์อีสานบ้านเฮาก็จะเป็นประมาณนี้พี่น้องเสียงพิณเสียงแคนเด็กน้อยน้อยๆนะคะ อนุรักษ์วัฒนธรรมไทยอีสานนะคะไทยอีสานเป่าแคนเก่งเอาเจริญเจริญในบักลานำความมวลความซื่นให้กับคนอีสานเฮา เก่งเก่ง ไปเสียพากันไปหากินข้าวกันบาทนี่ เย็นเนาะอันนี้อันนี้คนคนคือบ่ใครเข้ามา คนบ่ใครเข้ามา ฮันเดเฮาบ่เหลือทองเฮาบ่เหลือแผ่นทองมา
ใน ยี่สิบบาทถุงละยี่สิบบาทนะครับ
มาติดเนาะ เดี๋ยวไปติดในเอง
ต่อไปนะครับบูชาดอกไม้ธูปเทียนต่อไป
ตรงตู้สีทองข้างหน้าโดมใหญ่ตรงไปเลย
แผ่นทองไปติดเนี่ย
อ่า ครับนั่นแหละตรงนั้นนะครับตามศรัทธานั่นแหละตรงนู้นแลกตังค์ได้ด้วยนะครับที่แลกตังค์อยู่
เพิ่นให้ติดอยู่นั่นเด้เพิ่นก็มีให้บูชาให้ติดอยู่นั่นเด้
เออนั่นแหละเดินไปเลย นะครับ
นี่ตัวคนจังบ่อังเข้าไปว่าหันเดี๋ยวมันเป็นลมเนาะ อ้าดคนหลาย เข้าไปในอัน เข้าเจ้าเอิ้นหยังโบสถ์หรือปฐมโบสถ์เด้น่ะเนาะวันเมื่อกี้นี่โบสถ์เนาะ เมื่อกี้ที่เฮาเข้าไปน่ะมันเป็นโบสถ์อันนี้อัน อันนี้พระปฐมเจดีย์เด้นี่แบบบ้านเมืองจากเด้นี่ เพิ่นสิ หลวงพ่อหลวงพ่อหลวงพ่อเงิน สมหวังนั่นน่ะอ้าวติดท้องแล้วก็ปรารถนาเอาตัว เออ
ก็จะเป็นลำประทีปนะครับเดินไปบูชาชำระสิ่งที่เป็น
เงินทองให้ไหลมาเทมาตัวเฮ็ดบุญเฮ็ดทานติด
มงคลเอาใจคนเรานะครับผม
เป่านั่งสวยๆสิลูกนั่งสวยๆดิ
เป็นลอยประทีปสีประจำวันเกิดแล้วกันนะครับที่ลอยลอยนะ
นั่งไหว้เหมือนพวกพี่นนท์น่ะเอ้ยนั่งไหว้น่ะน่ะนั่งไหว้น่ะเร็วญาติถ่ายรูปให้น่ะนะเออ
บูชา ประทีปละยี่สิบบาทนะครับพออยากจะได้อะไรก่อนจะลอยก็ตั้งจิตอธิษฐานขอเอานะครับอันนั้นเป็นแนวแนวใหม่นะบุญแนวใหม่สำหรับงานเทศกาลปิดทองในปีนี้กันแล้วเจ้าค่ะการลอยประทีปสีประจำ
ปล่อยเด็กปล่อยเด็กปล่อยผีพี่น้อง เอาเล่นบุหลาบายบายยังจะพากันไปหาหมอพาหลานไปหาหมอบัดนี้ ของเล่นกันหลายได้พี่น้อง เอาบ๊ายบาย นั่งดีๆ มันบ่เคยขึ้นจักเทื่อได้นั่น มาตอนมาถึงเงือบลงแล้วสิตกใจ ไปล่ะ มันบ่พันเคยขึ้นมันพันเคยขึ้นจักเที่ย เป็นยังไงเป็นยังไงเป็นยังไง นู่นเดี๋ยวดูนู่น โอ้ยบักนนนี่บักอ้ายนี่เต้นเต้นคักก็น้องละ ของเล่นหลายแห้งพี่น้อง อันนี้มันงานเด็กน้อยคักอีหลีเด้ คนใหญ่ก็คือไปทำบุญปิดทองทำสังฆทานโน่นนี่นั่นเนาะใส่บาตรวันเกิดโน่นนี่นั่น แต่ว่าอันนี้เป็นเด็กน้อยโซนของเด็กน้อยคักอีหลีนี่ แต่ว่ายามเว้นมันก็อยากฮ้อนแน่แต่ว่าคันยามมื้อคืนก็สิโอเคจังซี่นะ เป็นงานประจำปีนะคะของอำเภอพุทธไทยสงฆ์ น้องแกะน้องแพะ ซื้อแครอทป้อนซื้อนมป้อน แบ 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 วันของเด็กอีหลีแล้วพี่น้องมื้อนี้ ผู้ใหญ่จ่ายเด็กเล่น โดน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 ก็เลยพาเขาออกมาทีหนึ่งเอ้าปล่อยเด็กปล่อยเด็กความสุขของเขา จับจับไปเด้อ กดขึ้นดิอย่าให้มันขึ้นเออ กดขึ้นอย่าให้มันขึ้นก็กดขึ้น เน็ตบ่เป็น เฮ็ดบ่เป็น เฮ็ดบ่เป็นเบิ่งหน้ามันเหี่ยวหยออยู่ บ่กด บ่กดมันก็บ่ได้ขึ้นสู่น้ำเขาแล้ว กดตัวโยกเนี่ยตัวมันกลมๆมันน่ะไม่พะนะโอ้ยจะก็อยากขึ้นน้ำเขาเนาะ
ละร้อย เอามีไฟครับ
มึงคันมึงเอาไปเขาหรอกกูจะตีมึงให้เบิ่ง
มันเห็นอยู่หม่องนี้นี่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 
ซื้อให้ล้านเนี่ยเอาให้บักไอโฟนเบิดเขามาเอาเบิด
อยากกันเราคือมาเลยถึงที่บอกไปบ้านหน่อยแม่แป้งคุณเคยกับล้วนมาแล้วตัวนี้เอาไปบ้านต่อว่ะ
รู้จักหยังเด้นี่ เบิ่งอีฟ้าบ่กล้ากดเบิ่งอยู่ต่ำกว่าเขาเลย